ธาเรื่องเยอะจังวะ
ยิ่งคือปลอม
ไอเหี้ยงอแงมากก็ดูดนมแม่อยู่บ้านไปไม่โหวตใคร
โอ้ยตัวปลอมแล้วตัวจริงเขาขั้นต่ำ100 ครับแถมไม่โหวตใครด้วย
อ๋อครับผม ตัวปลอมพี่คือปลอม
เออ ปลอมแน่นอนนะครับก็โอเคเนาะพี่พิธาพี่เป้พี่พิธานะครับก็ เงื่อนไขเวทีอีกอย่างหนึ่งที่จะมีก็คือบทลงโทษนะสำหรับผู้ที่แพ้นะครับก็จะมีบทลงโทษนะครับโดยที่พี่ปลดวันนี้บทลงโทษเราเป็นอะไรดีพี่
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ในเทเลมีใครเป็นลูกหาเป้บ้างวะ มีแต่เขาเอื้อมกับมึงทั้งนั้นอภิธา คนเหี้ยไรอยากหาบคนล่างสุดในเทเล ทุย
เฮ้ย <chuckles> เฮ้ยพี่อันนี้น่าจะจริงนะความเข้าใจผิดนิดนึงนะครับคือคนในเทเลเนี่ยเกลียดพี่เป้มากกว่าเป็นลูกหาพี่เป้นะเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสของพี่พิธามาแล้ว
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อ่ะ
มี 20 บาท โหวตให้พิธาออก เพราะน่ารำคาญอะ
ฮะคืออะไรครับโหวตให้ออก
เฮ้ยขอบคุณคุณตายครับ
<chuckles> โอ้โฮพี่ชายสวัสดีปีใหม่พี่ชายด้วยนะ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ผมไปคอมเมนต์สวัสดีปีใหม่พี่ชายในยูทูบนะครับพี่ชายไม่ตอบผมนะ
พิธาเพื่อนกู ถ้าใครทำพิธาอีกเดี่ยว จะได้รู้จักชื่อสเมา ถ้าสเมามาทุกวัน มันจะสะเทือนยันแดนสามเอา นะเป้ เตือนครั้งที่หนึ่ง
<chuckles> พี่พิธาได้ไปอีก1คะแนนนะครับพี่เป้ฟังไปด้วยนะวันนี้สมอามาแล้วนะครับพี่เกียงยังไม่มานะครับก็
คือบอกว่างี้ใครสนับสนุนประชาธิปไตยอ่ะก็ต้องเลือกพิธา
โอเค ครับผม อืม
คืออย่าไปโหวตไอ้เป้มันเพราะว่าไอ้เป้มันน่ะ
อืม
เฮ้ย
หน้าหี นะฮะ
เฮ้ย
เอายังครับ คือสรุปแล้วมันจะตอบยัง
อ่ะเอาแล้ว
แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวร
อะครับพี่
ครับผม
อพี่ปลดเซตไลฟ์มางั้นผมคืนเวทีให้พี่ปลดพี่เป้พี่พิธาแล้วนะ
อ่ะขึ้นแล้วโอเค ไลฟ์ขึ้นแล้วครับ
โอเคครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวโอเคครับผมก็นะครับเมื่อกี้นะครับผมก่อนที่ไลฟ์จะตัดไปอันนี้เป็นขึ้นไลฟ์ครั้งที่2นะครับเพราะว่าเหมือน มีอะไรสะดุดนิดนึงนะครับอะไรสะดุดนิดนึงก็ คุณพิธาถามว่า อะไรนะครับผม ถามว่า
คือมันชอบชวนผมขึ้นมาด่าบนไมค์อะครับเข้าแบบเข้าห้องไมค์แล้วก็มาด่ากันผมถามมันว่าถามจริงเหรอเป้
คุณพิธา อ่า
ด่ากับมึงแล้วได้อะไรวะ คือถ้ามึงอยากทะเลาะจริงๆอะก็นัดเจอดีกว่าอย่ามาด่ากันเลย
อืม อืม
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ผมไม่ชอบด่า
พิธามึงเรื่องเยอะชิบหาย ไอ้พวกสามกีเป้บวกหนึ่ง
ครับผมแพ้บวกหนึ่งครับผม อ่ะโอเคนะครับคุณพิธาครับผมเป็นคำถามที่คุณพิธาต้องตอบนะครับผมเพราะว่าทาง คุณ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
อ๋อคุณเป้
ไอพิธามีแต่แพร่มไปวันๆ คิดว่าเขาเข้าข้างไอเป้ กูด่ามันทุกวัน ไอกากเดนเอ้ย
คือไอ้เป้อะไอ้เป้มันบอกผมว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็น
ไอ้เหี้ยเอ๊ย
มันเกลียดทหารมัน
เออ
แม่งพวกมึงอย่ารักชาติได้ไหม